สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องชาว YouTube คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งคลิปนะครับ วันนี้เจ้าฮิตาชิเรา มา มางคู่สาครับมางคู่สา กกใหม่มีแต่บักห้าวยังเลยเอ้ย มาเอาดินครับดินหายาก เอายากก็ต้องเอา พักเที่ยงครับ เอาว่าจะจอด วิ่งไกลมากครับโอ้ราคางานก็ได้รับได้มาถูก ผมนี่แหละไปรับมาตอนแรกว่าจะได้ดินใกล้ๆน้ำลงครับน้ำคลองมันลง ได้ดินไกลทีนี้ ไปขอเขาขึ้นก็ไม่ได้แล้วทีนี้ รับปกติแหละไม่ใช่ว่ารับถูกแต่ว่าเรามาเอาดินไกลครับปัญหามัน ก็ยังดีราคาน้ำมัน เท่าเดิมอยู่ถ้าน้ำมันขึ้นด้วยเมื่อได้เรื่อง จอดรอรถดำครับ มาแล้วครับ เสียยศ110เมื่อเช้าหนาวครับ สายมาแดดแจ่มมาก ต้นอันนั้นนะครับ เขาเอิ้นต้นหยังภาษาไทย ต้นอะลาง อย่างใหญ่เลยครับนั่นข้างหน้านั้น ภาษากลางเขาเรียกต้นอะไรเนาะ ต้นอะลางบ่ <laughs> ภาษาอีสานเราเอิ้นต้นอะลางนะครับ ต้นอะลางใหญ่ มันเป็นสระโครงการครับ สระโครงการเขาถมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ถมทำนาไปครึ่งลูก เหลือไว้ครึ่งลูก ให้เรามาเอาดินครับทีนี้ เราก็จะขุดสระอีกลูกหนึ่งข้างในนู่นแหละ เราดำ6คันนะครับ 6หรือ5เนาะ เสียเต้ย เสียยศ เสียปิ๊ก นาเตี้ย บอกโอ๊ตอ้วน 5คันครับ ดำ5คัน วิ่งโอ้ไกลอยู่นะ เดี๋ยวจะจับ GPS ดูผมว่าไม่ต่ำกว่า5โลเลยขาหนึ่งนี่ แมคโคร100นายหน้ายี่ รถดำ103ครับ103แต่ว่าวิ่งแถวเบญจลักษ์ขาเดียวเด้7กิโล ได้140บาท ตอนนี้ถึงถนนนี่1โล2โล3โล4โลประมาณ4กิโลครับ ไม่ถึงหรอก5กิโล4กิโลไปกลับ8กิโล130นะ มีแต่คันเครื่องเล็กๆอยู่มันต้องเหลือแหละ ถ้าไม่เหลือก็จะวิ่งทำไมเนาะถ้าไม่เหลือวันนี้พรุ่งนี้จอดเลยไม่ต้องมาครับ เลิกยกเลิกงานหาดินได้ใกล้ๆค่อยไปวิ่งเอา ได้เท่าที่ได้นั่นแหละ นี่แหละครับรถเครื่องน้อยมันซื้อไม่จบนะซื้อแล้วมันไม่จบอย่างนี้แหละเนี่ย อ้าวไม่กินข้าวป่ะ อ๋อนึกว่าจะไม่กินข้าว <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ <laughs> ไปเจอกันใหม่ครับนี่สวัสดีครับ